ครับผม
เป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่แบบลึกซึ้งเหมือนกันนะคะ ระหว่างตัวผู้นำกับวัฒนธรรมองค์กรค่ะ
ครับ เรื่องนี้เป็นประเด็นที่คุยกันเยอะมากครับในปัจจุบัน
ใช่ค่ะ แล้วจากข้อมูลที่เราได้ไปดูกันมานะคะ ซึ่งมาจากส่วนหนึ่งของบทความผู้นำสร้างวัฒนธรรมองค์กรเนี่ย มีวลีหนึ่งที่สะดุดใจมากเลยค่ะ เขาบอกว่าผู้นำสร้างวัฒนธรรมองค์กร หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ leader is culture
อืม ใช่ครับ เคยได้ยินบ่อยครับ
คือมันเหมือนบอกเป็นนัยๆเลยนะคะว่าแบบตัวตนการกระทำของผู้นำนี่แหละ ที่เป็นตัวกำหนดวัฒนธรรมองค์กรเลย
ครับผม
เป้าหมายของเราวันนี้ก็เลยอยากจะมาเอ่อมาเจาะลึกกันค่ะทำความเข้าใจให้มากขึ้นว่าผู้นำเนี่ยเข้าไปมีบทบาทในการสร้างหรือว่าปั้นแต่งหล่อหลอมวัฒนธรรมในองค์กรของตัวเองได้ยังไงบ้าง
ครับ
มันเกิดขึ้นผ่านกลไกอะไร และผลที่ตามมาคืออะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ ก็เป็นแนวคิดที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะมันชี้ให้เห็นว่าบทบาทของผู้นำเนี่ยเอ่อมันไปไกลกว่าแค่การบริหารจัดการตามหน้าที่หรือแค่สั่งงานให้เสร็จ
ค่ะ
แต่ผู้นำนี่เปรียบเสมือนเป็นเอ่อเรียกว่าสถาปนิกหลักเลยก็ได้ครับขององค์กร
อ๋อ สถาปนิกหลัก
ครับ เป็นคนออกแบบโครงสร้างทางสังคม ค่านิยมบรรทัดฐานต่างๆ ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสภาพแวดล้อม หรือว่าบุคลิกขององค์กรนั้นๆไปเลยครับ
โหคำว่าสถาปนิกหลักนี่เห็นภาพชัดเลยนะคะ งั้นเรามาขยายความตรงนี้กันอีกนิด การที่บอกว่าผู้นำเป็นผู้สร้างแล้วก็ผู้กำหนดรูปแบบวัฒนธรรมองค์กรเป็นหลักเนี่ยค่ะเอ่อในทางปฏิบัติแล้วมันหมายความว่ายังไงคะ
ครับ
อะไรคือสิ่งที่ผู้นำทำแล้วมันส่งผลได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
คือมันหมายความว่าเกือบทุกอย่างเลยครับที่ผู้นำทำหรือแม้แต่สิ่งที่เอ่อไม่ได้ทำเนี่ยมันก็ส่งสัญญาณบางอย่างออกไปเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจในแต่ละวัน การสื่อสารทั้งที่เป็นทางการหรือแบบไม่เป็นทางการเลยก็ตาม พฤติกรรมที่แสดงออก ค่านิยมที่ยึดถือ
อืม
หรือแม้แต่วิธีที่ผู้นำใช้แก้ปัญหา จัดการกับความขัดแย้ง ให้รางวัลอะไรพวกนี้ครับ ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่แค่การกระทำเฉพาะหน้า
ค่ะ
แต่มันกำลังก่อร่างสร้างสิ่งที่เรียกว่าบรรทัดฐานหรือ norms ขึ้นมา แล้วก็สร้างความคาดหวังหรือ expectations ในองค์กรอย่างต่อเนื่องเลยครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ
ลองนึกภาพตามง่ายๆก็ได้ครับ สมมุติผู้นำคนหนึ่งเนี่ยเน้นย้ำตลอดเรื่องความโปร่งใสพูดบ่อยมาก
ค่ะ
แต่พอถึงเวลาตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญกลับทำแบบปิดลับ หรือสื่อสารน้อยมาก พนักงานก็จะเรียนรู้ไปเองว่าอ้าวจริงๆแล้วความโปร่งใสมันอาจจะเออไม่ใช่ค่านิยมหลักที่นี่จริงๆก็ได้
อ๋อ ถึงแม้จะติดป้ายไว้ก็ตาม
ใช่ครับ ไม่ว่าผนังออฟฟิศจะติดป้าย core value สวยหรูแค่ไหน การกระทำมันเสียงดังกว่าคำพูดเสมอครับ
จริงด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้นำจึงเป็นเหมือนคนกำหนดพิมพ์เขียวของวัฒนธรรมองค์กร ผ่านการกระทำพฤติกรรมในแต่ละวันนี่แหละครับ
เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องประกาศนโยบายหรือกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจเท่านั้นจริงๆ
ครับผม
แต่มันคือการใช้ชีวิตของผู้นำในองค์กรเลยที่ส่งผลต่อวัฒนธรรมโดยตรง แล้วทีนี้เอ่อกลไกสำคัญล่ะคะที่ทำให้วิสัยทัศน์หรือค่านิยมที่ผู้นำอาจจะตั้งใจไว้อย่างดีแล้วเนี่ย มันถูกเปลี่ยนไปเป็นวัฒนธรรมที่จับต้องได้จริง ๆ คืออะไรคะ
ครับ
เหมือนข้อมูลที่เราดูมาชี้ไปที่คำว่าการกระทำที่สม่ำเสมอ หรือ consistent action ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ อันนี้คือหัวใจสำคัญเลย เป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างสิ่งที่ผู้นำพูดกับสิ่งที่องค์กรเป็นจริง ๆ
อืม
การกระทำที่สม่ำเสมอหรือ consistent actions เนี่ยแหละครับ คือสะพานเชื่อมตรงนั้นเลย วิสัยทัศน์ core values ที่ประกาศไว้ มันจะเป็นแค่ตัวหนังสือบนกระดาษนะครับ ถ้ามันไม่ถูกทำให้มีชีวิตขึ้นมา
ค่ะ
ผ่านการกระทำซ้ำๆย้ำๆของผู้นำ
แล้วความสม่ำเสมอในที่นี้หมายถึงอะไรคะ แบบต้องทำเหมือนเดิมเป๊ะๆทุกครั้งเหรอคะ
เออไม่ไม่เชิงว่าต้องเหมือนเดิมเป๊ะๆครับ แต่หมายถึงการที่ผู้นำแสดงออกถึงค่านิยมนั้นๆ อย่างต่อเนื่องในสถานการณ์ต่าง
อ๋อ ค่ะ
ๆ ไม่ใช่ว่าทำบ้างไม่ทำบ้างหรือแบบพูดอย่างทำอีกอย่างอันนี้ไม่ได้เลย
ค่ะ เข้าใจค่ะ
ตัวอย่างเช่น สมมติผู้นำบอกว่าเราให้ความสำคัญกับการเรียนรู้และพัฒนา
ค่ะ
แต่พอมีพนักงานทำผิดพลาดขึ้นมากลับตำหนิอย่างรุนแรงเลย หรือไม่มีการสนับสนุนเรื่องงบประมาณหรือเวลาให้พนักงานไปอบรมพัฒนาทักษะอะไรเลย
อืม
อย่างนี้ก็เรียกว่าไม่สม่ำเสมอ วัฒนธรรมการเรียนรู้มันก็เกิดยากครับ
ค่ะ เห็นภาพเลย
แต่ในทางกลับกัน ถ้าผู้นำคนเดิม พูดเหมือนเดิมเลยว่า ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ แต่พอเกิดข้อผิดพลาดก็นำมาเป็นบทเรียน คุยกันว่าเราเรียนรู้อะไรได้บ้าง
อืม
ส่งเสริมให้เกิดการทดลองกล้าเสี่ยงในระดับที่เหมาะสม จัดสรรเวลาทรัพยากรให้พนักงานได้พัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ
การกระทำที่มันสอดคล้องกันแล้วก็ทำซ้ำๆแบบนี้แหละครับ ที่จะค่อยๆ สร้างรากฐานหรือ foundation ของวัฒนธรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ขึ้นมาจริง ๆ มันสร้างความชัดเจนแล้วก็ความคาดเดาได้ให้กับพนักงาน ว่าอะไรคือสิ่งที่องค์กรให้คุณค่าอย่างแท้จริง
ฟังดูแล้วความสม่ำเสมอนี้ก็เป็นเรื่องที่ท้าทายเหมือนกันนะคะสำหรับผู้นำ
ใช่ครับ ท้าทายมาก
เพราะมันต้องทำตลอดเวลาในทุกสถานการณ์ ไม่ใช่แค่ตอนสะดวกหรือตอนมีคนมองอยู่เนาะ
ถูกต้องครับ
แต่ผลลัพธ์ของการทำได้แบบนั้นมันก็คุ้มค่าใช่ไหมคะ เพราะข้อมูลที่เรามีชี้ว่ามันนำไปสู่สองอย่างที่สำคัญมากๆเลย คือ หนึ่ง ความสำเร็จที่ยั่งยืนหรือ sustain success ขององค์กร
ครับ
และ สอง คือการสร้างความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของพนักงานหรือ employee belonging
ใช่ครับ
อยากให้ขยายความตรงนี้หน่อยค่ะว่าทำไมการที่ผู้นำสร้างวัฒนธรรมผ่านการกระทำที่สม่ำเสมอเนี่ย มันถึงส่งผลไปถึงสองเรื่องนี้ได้ค่ะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากครับ ลองมาดูทีละส่วนนะครับ เรื่องแรกก่อน ความสำเร็จที่ยั่งยืน
ค่ะ
คือวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่ง และก็เป็นไปในทิศทางบวก ซึ่งมันเกิดจากความสม่ำเสมอของผู้นำเนี่ยแหละครับ มันจะสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อประสิทธิภาพการทำงาน เมื่อพนักงานรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่คาดหวัง อะไรคือค่านิยมที่องค์กรยึดถือจริง ๆ ผ่านการกระทำของผู้นำเนี่ย มันจะลดความสับสน ความไม่แน่นอนลงไปได้เยอะเลยครับ
อ๋อ ค่ะ
ทำให้การทำงานร่วมกันมันราบรื่นขึ้น
ค่ะ
นอกจากนี้นะครับ วัฒนธรรมที่เกิดจากความสม่ำเสมอนี่แหละ ที่สร้างความไว้วางใจหรือ trust
อ๋อ ความไว้วางใจ